วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ จำหน่ายบัตรเดินการกุศลครั้งที่ สิบสาม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา เพื่อนำรายได้สมทบการดำเนินงานของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย โดยมีศิลปินดาราจากค่ายต่างๆ ร่วมจำหน่ายบัตรอาทิ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม บริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ จำกัดมหาชน บริษัทโพลิพัทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัด โดยจะจัดจำหน่ายบัตรไปจนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่สีลม และที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติชั้นล่าง จะจัดจำหน่ายต่อไปจนถึงวันเดินการกุศล สิบห้า ธันวาคมที่จะถึง ในราคา ยี่สิบ บาท โอกาสนี้โฟกัส จิรกุลและบอสพุทธิพงศ์จากบริษัทโพลิพัทได้ร่วมเดินจำหน่ายบัตรเดินการกุศลในครั้งนี้อีกด้วย กิติจันชาติถ่ายภาพ ประดิษฐ์พมรข่าว